สวัสดีครับ ผมพ่อใหญ่โรจน์พาเลาะ มื้อนี้สิพาไปนอนนายามลือ มันสิถืกบ่ถืก ไปเบิ่งนำกันโลดครับ น้ำแกงมา พ่อใหญ่โรจน์สิมานอนอยู่นายามลือ ไปครับ มันสิถืกบ่ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าล่ะ ไปครับ พ่อใหญ่โรจน์พาไปยามลือ ไปเบิ่งนำกันมันสิถืกหรือบ่ถืก มันมีปลาบ่มีปลา นี่ครับ น้ำกำลังมา บ่ทันหลายแฮงปานใด โอ้ย มันบ่เห็นนี่ บ่เห็น ให้มันมาอยู่ใกล้ๆ นั่นไค
บ่เห็นแล้ว
พ่อใหญ่โรจน์ ผมมายามโต่ง แต่ว่าพ่อใหญ่โรจน์บ่ได้ยามดอก พ่อใหญ่โรจน์เป็นผู้อยู่เทิงอันนี้ โอ้ แม่นหยังล่ะเขา ยามโต่งมัน ปลาก็หลายอยู่ มันไปแล้วมันไปหาจอมบ่ได้ พ่อใหญ่โรจน์มายามโต่ง บาดนี้ไม้เข้าครับ เอาออกบ่ได้ เดี๋ยวพ่อใหญ่โรจน์สิถ่ายเบิ่ง โต่งไม้คา ตายแล้ว ได้ตัดโต่งบ่จักครับ ปลาก็มีอยู่ แต่ว่าไม้คาสิเอาออกแนวใด
อีหยังล่ะค่ะ
งูใหญ่ค่ะ
แต่เดี๋ยวงูใหญ่
โอ้
อีหยังล่ะ
สำคัญแล้วก็งูเหลือมบัด มันกินสัตว์ใหญ่เนาะ มันเลยท้องปุ้งหลายมันก็เลย <laughs> แค่แนวนั้น
กล้าละไง
ออกบ่ได้
บ่ถึงหอดดาก
อุ้ย
ดาก่อนนะ
โอ้ติดแขบ่ มันคือไฟจวดๆวะ
คือหวยคือยังแนวหนามันหล่นเลย ไม่สอบ
นี่แหละครับวิถีชาวบ้าน มันน้ำมากหาปูหาปลากิน มันนอกคอกหน้า หากินหาอยากพอได้อยู่ได้กิน น้ำทงไห้ทงหน้า หายามมองยามลือ ยามตรงไป ยามน้ำมาฝนมา กิน หากินปลากิน กบกินกระปูไปกินบักหอยไป ไปครับไปเบิ่งยามตรงมัน ได้บ่ มันถือบ่ นี่ครับ นี่พยายามตรงมา เทิงปลาเทิงขี่นังเงีย
ปลาสลิดนี่ละ
โอ้ยปลาอีไทยตัวบักใหญ่เลยครับ
มันบ่แม่น
ปลาอีไทย
โอ้แม่นอยู่บ่ เออไปไทยแล้ว
โอ้ยตัวนี้ไอ้กระปูใหญ่ครับ
นี่เราเทให้กินนะกูเอ้ย เฮ็ดให้กินมีแต่ว่าของผมบ่กินนะมันสิได้กัน
นี่ครับพยายามมาแล้วมันบ่ถือวันใด
อุ้ยบ่สวยเมียนมีแต่สอน
เขามาทางนี้คือยองฟองโอ้ ยองถูกเด้
นี่ล่ะหัวควายมันอยู่นี่ล่ะกู
นี่ครับลาบปลาข้าว ตัวนี้ปิ้งปลา ต้มปลาข้าว ตัวนี้อีหยังปิ้งเอียน มันสุกแล้วบ่
ปลาไหลปลาไหลสุกแล้ว สุกแล้วยังบ่ทันได้กิน
มันสุกแล้วบ่ทันได้กินเลยมามามาครับมากินน้ำกัน แซ่บๆแซ่บๆมื้อนี้
เชิญแซ่บ
เจ้านั่นก็สิลง
นี่แหละครับ ฝน
ตกได้ด้วย
น้ำ
พูดหน้าขอไปนั่งแข่ทั้งในว่าจะกว่างนี้ไปว่าจะได้นั่ง
เออ
เดี๋ยวไปเฮ้ยไป
มันจะเห็นหง
มันบ่แม่นลูกทุ่งมันบ่ลูกทุ่งชิววีนสิบ่ได้ไล่เขา
มันบ่แม่นลูกทุ่งบ่
มันต้องมีงัวมี
นี่ครับ
ไปเบิด
เห็นอยู่บ่นี่ จีปลาขาวจีปลาขาว อยู่น้ำท้องไห้ท้องหน้าล่ะ
ปาดมันมาทีเดียวมันปีนขวดปับบาทเดียว
ครับ พ่อใหญ่สอน นี่กล้วย
ลาบปลาข้าวก็มีอยู่บ่ค่อยได้กิน
นอนหน้านอนหน้า นอนหน้าถ่ายามลือ
<laughs>
น้ำมายามลือมันสิถือว่าถือบ่
มองกำลังบ่ค่อยได้ไปตาม
ยามแต่ก่อนได้มาจีแล้วครับนี่
นี่ล่ะกำลัง พบปะสังสรรค์กันเดี๋ยวนี้
นี่
กำลังสิหาแนวมาแกม
โอ้ยโอ้มัน
คลิปนี้ก็คือสิพ่อเท่านี้แหละครับ ฝาก กดติดตามกดไลค์กดแชร์ คลิปหน้าผม สิมา ลง ให้เบิ่งใหม่ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ